สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอาฟืนลงเตาพี่น้อง เตาบ่าวดงใหญ่เฮ็ดป้าสองสามปีที่แล้วพี่น้องเอ้ย ในหมู่บ้านพี่น้อง เตาหัวแหลม <laughs> เป็นมาเฮือนบ่าวดงใหญ่ เป็นไม้ประดู่พี่น้องเอ้ย อันนั้นจะเป็นไม้เข่งนะพี่น้องนะไม้ลูกหยีพี่น้อง อันนั้นจักไม้อย่างนั้นอันนี้ใหญ่นะ ไม้อย่างก็ไม้เป็น ไม่เป็นเสียนเนี่ยพี่น้องไม้ชบง่วงบ่อย่างอย่างอย่างละเดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกจักหน่อยจังเบิ่งอีกนะพี่น้องเอ้ยอ่ะ อย่าลืมพี่น้องเข้ามาเบิ่งอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเออ กดติดตามและกดปักกระดิ่งพี่น้องเอ้ยเพื่ออัปโหลดคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนฉันบอกว่า นี่นะพี่น้องเตา พี่น้องทีมงานเพิ่นมาล่ะ
อ่าทีมงาน
ทีมงานกับทีมงานผู้เฒ่าพี่น้องไอ้ยกไม้ไว้บูดอก อ่าเห็นไหมพี่น้องเล่าเข้าเพิ่นดอกกันนะ เดี๋ยวจังหน่อยจังมาเบิ่งกันอีกพี่น้องเอ้ยซากขี้ขี้เหอะออกมาให้เบิดก่อนในเตานะใกล้สิเบิดเอาละ มาตรงไง เสือออกมาให้เบิดว่างั้นนะยังเหลือพุยเดือนหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย จังหน่อยจะมาเบิ่งอีกเนาะ เห็นป่ะพี่น้อง ใส่เลยนะพี่น้องเอ้ยทีมงานเพิ่นลงเลยพี่น้อง ลงในเตานะให้หลายเติบผู้เห็นหุ่งไปได้ นี่นะพี่น้อง มืดมืดมืด เฮ็ดให้น้อง เป็นกำลังใจเพื่อนนี่เด้อพี่น้องเด้อ
กดไลค์กดแชร์หลายๆแน่
ตดออกพร้อมพี่น้องเลย ยืงยืงกินบักทุดินหลายเมื่อคืนเนี่ยเห็นป่ะพี่น้องเพิ่นกำลังอุ้มมาใส่เอาลงไปเลยนะพี่น้องไอ้ท่อนหนึ่งนั่นเออ ไม่ใหญ่เลยพี่น้องซ้ำขาสร้างเลยพี่น้องไอ้ไม้นี่ก็เลย สะยาวประมาณสี่สิบเซนพี่น้องเลยเออ จักไม้ยังก่อซื้อมันนั่น ไม่สุ่มงวงพี่น้องไอ้ไม้ซุ่มได้ลูกกันนะ เวลาข้าเจ้าคลอดลูกคลอดหยังเอามาเฮ็ดฟืนเฮ็ดด่างพี่น้องเลย เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นหามก่อนเด้อ เห็นป่ะพี่น้อง หามาถิ่มไว้นี่ละเดี๋ยวข้าพเจ้าฉีด ยกเขาดอกค่อยๆปรุงในเตาสิเจิน <laughs> เออ เอาไปหามาเท่านั้นละ เดี๋ยวจังหน่อยจังเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ
มึงก้นกูนี่
<laughs> ก้นแล้วก้นขี้เหือนพี่น้องขี้กาก ไปเฮ็ดหยังดินแต่ไม่ห้างเขา เออ เงี้ยหูอากาศออกมาพี่น้องหูควันถ้อยเสียมันพี่น้องเด้อ มันเงี้ยออกเงี้ยออก ท่ออากาศมัน ไม่เหลื่อมพี่น้อง มันมีสามหูพี่น้องเลย เงี้ยแล้วก็ไปซ้ำ
เอาละแม่มันถ่ายแล้ว
อืมถ้าขอนถ่ายคลิปก่อนจังหน่อย ทีมงานกับคุ้มพี่น้องเลยให้ถ่ายเนี่ยก็บ่ได้ มันฮอดมือบ่อยากสเต็กเอ็มร้อยพี่น้องเลย ขอสุภาพไปเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อให้เพื่อนดอก <laughs> นี่นะนี่นะทีมงานเพื่อนพี่น้องเกือบเพื่อนซัดไม่ใช่กระนองเหมือนกัน <laughs> ยังไงเนี่ย สิแล้วเลยพี่น้องเลยนะสิแล้วเลยอีกประมาณน้อยหนึ่งพี่น้อง อืม พอเถาวงดอกอันนั้น ไอ้แล้วเป็นพ่อหมายเด้อพี่น้องเด้อเราว่าท่านมีเมียสนใจติดต่อเพิ่นได้เด้อพี่น้อง เห็นป่ะพี่น้องเสียใกล้สิแล้วเลยเห็นดากไวๆอยู่พี่น้องเลย เนี่ย เพิ่นยื้อมือเอาพี่น้องเห็นหรอ ไม่ประดูงานนี่พี่น้อง พระเจ้าบักต้นประดูโค่นต้นประดูแล้วเอาเอากิ่งเอาเกิ่งมันมาใส่ แต่ว่าตรงนี้สิเอามาใส่พี่น้องเลย
บ่ได้ทำลายป่าดอก
อืมไม่ได้ทำ
ทำลายแต่กกไม้
<laughs> พ่อใหญ่วงเงินเราว่า ไม่ทำลายป่าได้พี่น้องเด้อเฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกินเพื่ออยากพี่น้องกำบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องอืม ดามาดผ่านเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักกะเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไม่ทำลายทำเลยป่าเปื้อดอกอืม
ชอบแต่บักกกไม้
อ่าพระเจ้าตัดเอาไม้ใหญ่มันพี่น้องอืม อืม จักหน่อยเพิ่นก็อัดดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ปิดปากทางเขามันอืม ตอนนี้เพิ่นกำลังใส่อยู่พี่น้องเอ้ย
อัดฮอดคนสิว่า
<laughs> อัดทาง แล้วจังหน่อยจังเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ได้อยู่ในอัดไว้
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยกล้องบ่นิ่งพี่น้อง บ่มีขา บ่ลงใหญ่บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ยขาตั้งกล้องเออมีฮอดไก่บัดทีนี้พี่น้องเอ้ยเฮาสิ
เอาช่องน้ำเถิด
สิเต็มมาได้พี่น้องเอ้ย เต็มแล้วเพิ่นไอ้ฮอนใช่พี่น้องเอ้ยส่วนปงกงเลยบัดทีนี้อืม <laughs> นี่ลูก
ผู้ฮ้อนชื่อในไหนบอกเพิ่นแน่
พี่น้อง อันพูดลงไปในหลุมเตาพี่น้องใส่เต็มแล้ว ยังโสดได้พี่น้องเด้ออันพูดเอาปืนลงเตาก็เลย
ท่านเนาะท่านเนาะ
ติดต่อเอ้ยติดต่อเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ใต้คอมเมนต์ได้พี่น้องเด้อผู้บ่าวผู้บ่าวซ้ำเฒ่าพี่น้อง อ่า
พ่อท่านเนาะนะ
ว่าลูกสาม พอท่ายไปท่ายมาผ้าพันมือเท้านี่ครับผม
<laughs> อืมแต่พี่น้องที่เต็มเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาสิจบจำนี้เด้อพี่น้องเด้อเออ ถ้าเบิ่งถ้าชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปต่อไปจักกี่แนวใดล่ะ
จูด
ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาไปตัดไม้ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ อันตัวนี้ก็เจ้าตัดแล้วเราไปค้นเอาพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ดราม่ามันก็หลายพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักก็เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเออ อ่ะไปแล้วไปดิน้องเอ้ยโชคดีสู้สู้คู่สู้คนพี่น้องเอ้ยเออ บ๊ายบาย